CosmeticTalkByBJCSpecialties Podcast ที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางโดยทีม Cosmetic Ingredients จาก BJC Specialties สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CosmeticTalkByBJCSpecialties ค่ะ ผิวแพ้ง่ายเป็นหนึ่งในปัญหาที่แก้ไม่ตกตลอดกาล ซึ่งเชอรี่เชื่อว่าปัญหานี้ส่งผลกับหลายๆคนทำให้กลัวการลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ทาง BJC Specialties ของเรามี Active แก้แพ้หลายตัวเลยค่ะ แต่มีตัวหนึ่งค่ะที่เป็นที่นิยมมากๆ ลูกค้าคนไหนได้ลองนะคะ ก็ประทับใจกับประสิทธิภาพไปทุกรายเลยค่ะ วันนี้คุณแจน ณิฐากร ณัฐารุดา Senior Technical Sales Representative จาก BJC Specialties จะมาบอกต่อความดีงามของ Active ตัวนี้ ถ้าคุณผู้ฟัง โดยเฉพาะคนที่มีผิวแพ้ง่ายพร้อมแล้ว เราไปฟังคุณแจนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับแจนใน EP นี้อีกครั้งนะคะ เวลาที่ผิวของเราเกิดผื่นแดง แพ้ มีอาการคัน ระคายเคือง เราสามารถปกปิดและเก็บอาการกันได้ไหมคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ว่าอาการต่างๆที่กล่าวมาเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กหรือผู้ใหญ่ ก็ต้องสร้างความหงุดหงิดและไม่พึงพอใจเป็นอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้จะมาพูดคุยในหัวข้อ Sensitive Skin ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สาเหตุหลักมักจะมาจากปัจจัยที่เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะมาจากภายในหรือภายนอกนั่นเองค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นในปัจจุบันเกิดความเปลี่ยนแปลงจากสิ่งรอบตัวอย่างรวดเร็ว เพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีและ Modern Life ตัวอย่างเช่น แสงแดด มลภาวะ อาหารการกิน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ ความเครียดจากการทำงาน และนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ ซึ่งเป็นปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นให้ผิวมีความเซนซิทีฟมากยิ่งขึ้น ดังนั้นผู้บริโภคในปัจจุบันหันมาใส่ใจในเรื่องปัญหาผิวเกิดการระคายเคืองมากขึ้น ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญของผิวที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน Sensitive Skin เป็นภาวะที่ผิวมีความไวต่อปัจจัยการกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อมต่างๆได้ง่าย เช่น เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด สารกันแดด เนื้อผ้าที่สวมใส่บางชนิด น้ำ หรือแม้กระทั่งสภาพอากาศที่แห้งและเย็น อาการที่มักแสดงออกถึงการระคายเคืองในผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย ได้แก่การเกิดผดผื่นคัน ตึงผิว แสบร้อน และผิวไหม้ ซึ่งลักษณะของผื่นที่พบอาจจะมีลักษณะเป็นรอยแดง แห้งลอก หรือเกิดการนูนขึ้นมาได้ และวันนี้จันจะขอแนะนำ Active Ingredient ที่ชื่อว่า MultiExBSASM หรือ MultiEx Balsam เป็นการผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์ของสารสกัดจากพืชธรรมชาติถึง 7 ชนิด รู้จักกันดีและนิยมใช้ในการปลอบประโลมผิวอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ Centella Green Tea Chamomile Licorice Rosemary Skullcap และ Japanese Knotweed ค่ะ ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีฤทธิ์ในการลดการระคายเคืองอย่างรุนแรง ซึ่งนับได้ว่าเป็น Active ที่ทำหน้าที่ในการปรับ balance ระบบภูมิคุ้มกันในผิว ช่วยยับยั้ง Pro-inflammatory เช่น Interleukin 8 และ NF-K beta ที่ทำหน้าที่ในการเป็น transcription factor ที่สำคัญในการควบคุมกระบวนการการอักเสบ และนอกไปจากนั้น MultiEx Balsam ยังสามารถช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น และลดอาการคันระคายเคืองของผิวได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ เพื่อดูประสิทธิภาพในการต้านการระคายเคือง จะใช้วิธี In vitro assay โดยการนำเซลล์มาทำการเพาะบ่มด้วยสาร LPS ที่ความเข้มข้น 200 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร เพื่อกระตุ้นให้เซลล์มีการปลดปล่อยสารที่ก่อให้เกิดการแพ้ ได้แก่ interleukin 8 ที่เป็นไซโตไคน์เกี่ยวข้องกับการคัน และ TNF-alpha ที่เป็นไซโตไคน์ที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ผลปรากฏว่า MultiEx Balsam ที่ความเข้มข้นเพียง 1.5% สามารถช่วยลดการปลดปล่อย interleukin 8 และ TNF-alpha ได้มากกว่า 50% ซึ่งนำไปสู่การควบคุมการคันและการระคายเคืองได้เป็นอย่างดี และเพื่อดูประสิทธิภาพการปรับภูมิคุ้มกันของผิว เราจะใช้วิธีการวัดการปลดปล่อยของสาร NF-K beta ซึ่งเป็นตัวควบคุมกลไกการระคายเคือง พบว่า MultiEx Balsam ที่ความเข้มข้นเพียง 1.5% สามารถลดการปลดปล่อยของสาร NF-K beta ได้มากถึง 69.5% เลยทีเดียวค่ะ นั่นแสดงให้เห็นว่า MultiEx Balsam สามารถปรับสมดุลภูมิคุ้มกันของผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนอกไปจากนั้นได้มีการทดสอบทาง Clinical Test โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนัง กับอาสาสมัครที่มีอาการแพ้เนื่องจาก Sensitive Skin เป็นจำนวน 30 คน ในระยะเวลา 4 สัปดาห์ โดยการใช้ครีมที่มี MultiEx Balsam 3% วันละ 2 ครั้ง และทำการวัดผล พบว่าหลังจากผ่านไป 4 สัปดาห์ ค่า EASI Score ที่เป็นดัชนีผื่นแดงแบบรุนแรงที่ผิวมีค่าลดลงถึง 76.5% ค่า TEWL ลดลงถึง 40.9% และคะแนนอาการคันของอาสาสมัครลดลงได้มากถึง 37.6% ค่ะ ดังนั้นจะสรุปได้ว่า MultiEx Balsam มีประสิทธิภาพในการช่วยลดอาการแพ้ การระคายเคือง พร้อมทั้งปรับสมดุลภูมิคุ้มกันของผิวตามธรรมชาติให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งค่ะ และผลิตภัณฑ์ที่อยากจะแนะนำได้แก่ผลิตภัณฑ์สำหรับ Sensitive Care ทุกประเภท สามารถใช้ได้ตั้งแต่วัยทารกจนถึงผู้สูงวัยค่ะ
ขอบคุณคุณแจนที่มาแชร์ข้อมูลดีๆให้กับคุณผู้ฟังของเราในวันนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ MultiExBSASM Active ที่ผสมผสานสมุนไพรแห่งการปลอบประโลมผิวไว้ถึง 7 ชนิด ได้แก่ ใบบัวบก รากผักไผ่น้ำญี่ปุ่น รากสกูเคป ใบชาเขียว รากชะเอมเทศ ดอกคาโมไมล์ และใบโรสแมรี่ นอกจากจะช่วยปลอบประโลมผิวจากการอักเสบแล้ว ยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับ skin barrier อีกด้วย โดยเกรดที่ได้รับความนิยมที่สุดคือ MultiExBSASMECO เพราะว่ามี Cosmos Approved รับรองความเป็นธรรมชาติ ใครที่มีผิวแพ้ง่าย ต้องไปพิสูจน์ประสิทธิภาพของ MultiExBSASM แล้วนะคะ ว่าจะดีจริงเหมือนที่เขาบอกกันไว้หรือเปล่า ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมของ MultiExBSASM หรือสินค้าตัวอื่นที่ช่วยลดอาการแพ้ สามารถ inbox มาได้ที่ Facebook Page @CISpecialties หรืออีเมลมาที่ infocispecialties@bjc.co.th ได้เลยค่ะ หากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง CI Specialties และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สามารถเข้าไปติดตามอัปเดตข้อมูลต่างๆ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page และ Line Official @CISpecialties ส่วนใครที่เป็นลูกค้าของทาง BJC Specialties อยู่แล้ว สามารถติดต่อกับเซลล์ที่ดูแลได้โดยตรง แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ